พร้อมเนาะอยากให้นายพูดถึงงานกิจกรรมในวันนี้นิดนึงครับว่าเป็นยังไงบ้างครับ
ค่ะ กิจกรรมในวันนี้ก็เป็นโครงการหนึ่งของกรมกิจการเด็กและเยาวชน กระทรวงการพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์นะคะ ที่เราต้องการที่จะมุ่งเน้นพัฒนาเด็ก โดยเฉพาะเด็กในจังหวัดชายแดนภาคใต้ ห้า จังหวัดนะคะ ซึ่งเรามองว่าน้องๆเหล่านั้นอยู่ในสภาวะที่อาจได้รับผลกระทบจากสถานการณ์ความรุนแรงที่เกิดขึ้นนะคะ เพราะฉะนั้นเพื่อที่จะช่วยในเรื่องของการพัฒนาศักยภาพ ช่วยในเรื่องของการที่ทำให้ทางด้านจิตใจนะคะ ให้น้องมีการใช้ศิลปะ ซึ่งจะเป็นวิธีการหนึ่งนะคะ ในการที่เราจะเพิ่มทักษะหรือพัฒนาเด็ก เพราะเรามองว่าการที่ใช้ศิลปะเนี่ยมาใช้ในการพัฒนาหรือเพิ่มทักษะ มันจะเป็นทำส่งเสริมให้น้องเนี่ยมีสมาธินะคะ มีจิตใจที่มองบวกนะคะ แล้วก็มีความคิดสร้างสรรค์นะคะ ที่จะไปดำเนินการสิ่งต่างๆได้ ซึ่งมองว่าศิลปะเนี่ยเป็นพื้นฐานหนึ่งที่จะส่งเสริมพัฒนาน้องในด้านต่างๆเหล่านี้ เราจึงเกิดเกิดโครงการที่จะเรียกว่าเป็นการประกวดวาดภาพศิลปะนะคะ ภายใต้ธีมที่ว่าสำนึกรักแผ่นดินนะคะ โดยให้น้องๆเยาวชนเด็กและเยาวชนที่มีอายุระหว่าง หกถึงสิบแปด ปีนะคะ เข้าร่วมในการประกวดวาดภาพในครั้งนี้ ซึ่งเราก็แบ่งเป็น สี่ ช่วงอายุนะคะ ในการประกวดครั้งนี้ก็มีน้องๆให้ความสนใจเยอะนะคะ ส่งภาพประกวดเข้ามา มากกว่า หนึ่งพันเก้าร้อยเจ็ดสิบ ผลงานค่ะ
แล้วตรงนี้เห็นว่าจะมีเริ่มมีประกาศประมาณเดือนมีนาใช่ไหมครับตรงนี้เมื่อไหร่ยังไงครับ
ในในในการรับรางวัลนะคะ ปีที่แล้วเราก็รับรางวัลที่ทำเนียบรัฐบาลนะคะ แต่เนื่องจากสถานการณ์ครั้งนี้นะคะ ก็ในปีนี้เราจะไปรับรางวัลในช่วงเดือนเมษายนนะคะ ที่จังหวัดสงขลา เพื่อช่วยในเรื่องของการย่นระยะทางในการเดิน เดินทางกับน้องๆนะคะ เนื่องจากสถานการณ์โควิดที่เกิดขึ้นนะคะ ก็ในการนี้เราก็จะขอโล่เกียรติยศจากพระท่านนายกรัฐมนตรี เพื่อเป็นรางวัลเป็นกำลังใจให้กับน้องๆเหล่านี้ แล้วก็จะมีรางวัลส่วนหนึ่งที่จะมอบให้น้องๆด้วยค่ะ
อืมเห็นว่าถือเป็นกิจกรรมที่ดีมากครับอนาคตข้างหน้าเราจะมีกิจกรรมเพิ่มเติมหรือลักษณะอันอื่นเพิ่มเติมจากแบบนี้อีกไหมครับในส่วนของกิจกรรมกรมเรา
ค่ะ ค่ะนอกจาก นอกจากกิจกรรมทางด้านศิลปะเนี่ยต้องบอกว่าทางกรมก็พยายามที่จะสร้างสรรค์ผลงาน หรือมุ่งเน้นที่จะสนับสนุนเด็กเยาวชน นอกเหนือจากศิลปะนะคะ ก็อาจจะเป็นในเรื่องของกีฬาดนตรีประมาณนี้นะคะ ซึ่งในส่วนตรงนี้เนี่ยเราได้มีการเริ่มที่หน่วยงานเด็กเด็กภายในหน่วยงานของเราก่อน สามสิบ หน่วยควบคู่กันไป เราก็จะมีทั้งกีฬาดนตรีศิลปะ แล้วก็พวกวิชาการรวมถึงในเรื่องของทักษะอาชีพร่วมด้วยค่ะ
ครับ อื่นๆอยากให้นายฝากเชิญชวนในปีหน้าในการเตรียมตัวของเด็กหรือว่าในภาคอื่นๆที่ต้องการจะเข้ามาประกวดตรงนี้หรือว่ากิจกรรมอื่นๆที่ทางกรมเนี่ยต้องการโปรโมทติดต่อยังไงอะไรยังไงบ้างหรืออะไรจะฝากอื่นๆในกิจกรรมของกรมนิดนึง
ค่ะ ก็อยากจะฝากน้องๆเด็กเยาวชนนะคะ ในการที่อาจจะหาโอกาสว่างในทำสิ่งที่เป็นประโยชน์ สร้างสรรค์ผลงาน ซึ่งกรมกิจการเด็กและเยาวชนเอง ซึ่งเราก็มีบทบาทภารกิจในเรื่องของมุ่งเน้นที่จะพัฒนาเด็กและเยาวชนให้เติบโตเป็นคนดีของประเทศนะคะ เพราะฉะนั้นกรมก็มุ่งหวังที่จะทำกิจกรรมดีๆเหล่านี้เพิ่มขึ้น ซึ่งแน่นอนกรมคงไม่ได้ดำเนินการเพียงแค่หน่วยงานเดียวนะคะ เราคงร่วมกันกับภาคีเครือข่ายทั้งภาคเอกชน ภาคธุรกิจ หรือแม้ภาคประชาสังคมที่จะร่วมกันนะคะ กิจกรรมที่ที่น้องๆอาจจะสนใจแล้วเข้าร่วมนอกเหนือจากโครงการศิลปะนี้ก็อาจจะเป็นในเรื่องของการประกวดดนตรีไทยนะคะ หรือในเรื่องของโครงการลมหายใจไร้มลทิน ซึ่งตรงนั้นก็จะมีกิจกรรมในเรื่องของการวาดภาพเหมือนกันนะคะ ในเรื่องของเอ่อการจัดทำโครงการการประกวดร้องเพลงเหล่านี้เป็นต้นหรือการเขียนเรียงความนะคะ ซึ่งอันนี้ก็เป็นกิจกรรมดีๆที่ทางกรมกิจการเด็กดำเนินการอยู่เป็นประจำค่ะ
ทำอะไรต่อไหมครับพี่ ขอบคุณนายมาก